สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา Casio G-SHOCK นะครับ จากร้าน Siam naliga นะครับผม รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้นี่เป็น G-SHOCK ในตระกูล GA หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นตระกูล GA หนึ่งศูนย์ ใช้รหัส GA หนึ่ง GA หนึ่งศูนย์ศูนย์ บี สี่ นะครับผม จริงๆ ตัวนี้ออกมาได้พักใหญ่แล้วนะครับผมต้องเรียกว่าพักใหญ่เลย คือที่ผมเอามารีวิววันนี้เนี่ยมันมีสาเหตุนะ คือพอดีผมจำเป็นต้องใช้คลิปเนี่ยไปในงานอื่นเนี่ยพอผมมาค้นหาตัว GA หนึ่งศูนย์ บี สี่ ก็คือตัวเนี้ยผมหาไม่เจอ ผมก็สงสัย เอ๊ะทำไมผมหาไม่เจอ ผมทำหายไปตรงไหน เช็คไปเช็คมาคือผมยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลย <laughs> ก็เลยเอามารีวิวดู เพราะว่าต้องใช้งานด้วย แล้วจะได้ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับผม เพราะว่ารีวิวเยอะฮะ แต่ว่าปรากฏตัวนี้มันหลงอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิว ก็ถือโอกาสรีวิวซะเลยนะฮะ เห็นกันทั่วๆพร้อมๆกันเลยละกัน ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย สีแดงเนี่ยเป็นแดงด้านนะครับ ไม่ใช่แดงเงานะครับ แดงด้านนะครับ แล้วก็ปุ่มจะเป็นสีดำนะครับ ดูตัวจริงแล้วถ้าใครเห็นนะต้องสะดุดตาผมรับประกันเลยนะ เวลามันอยู่ในตู้ที่ร้านเนี่ย สะดุดตาหรือวางปุ๊บอะคือแดงมันตัดดำอยู่แล้วธรรมชาติของสีอะ แล้วหน้ามันสมมาตรเนี่ยมันดูง่าย เวลาใครเห็นก็เลยหยิบมาดูเสมอตอนอยู่ที่ร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าทำไมคนถึงชอบมาหยิบที่ร้านผมตัวนี้ หน้ามันเหมือนไมค์เครื่องบินนะ มาดเครื่องบิน เขาเรียกว่ารุ่น Transformer ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นสีแดงด้านดำ แดงจะเป็นแดงเข้มๆนะฮะ แดงเข้มๆเป็นแดงด้าน เพราะนั้นแดงด้านๆมันก็จะเข้มๆอยู่แล้ว ธรรมชาติของแดงด้าน ปุ่มข้างใน อ่า ไม่ใช่ฮะ เข็มข้างในก็เป็นสีแดงนะครับผม เดี๋ยวดูทรงกัน นี่สายเนาะ ถามว่าตัวใหญ่ไหมก็โตทรง Transformer คือผู้ชายก็ใส่กันทั่วๆไปพวกนี้ครับผู้หญิงบางคนผมก็เห็นซื้อไปใส่นะ แต่อาจจะซื้อเป็นหลายสีบ้าง บางคนก็ซื้อสีแดงไปใส่ตัวนี้ฮะ โอเค ประกัน ซี เอ็ม จี ส่งซ่อมเซ็นทรัลโรบินสันและเดอะมอลล์ได้ทุกสาขานะครับ สายแบบสองรูเป็นแบบด้านนะฮะ ทั้งหน้าและหลังนะ หัวสายเป็นแบบเงา G-SHOCK นะ อันนี้ของแท้นะครับ ที่ร้านเราขายแต่ของแท้ ประกัน ซี เอ็ม จี หนึ่งปี อ่ะดูไว้หลายมุมก่อน ปุ่มตรงนี้เป็นสีดำนะฮะ เนี่ย เป็น ไอ้ตรงที่เป็นจึ๊ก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 เนี่ยเส้นเส้นเนี่ยคือเวลากดมันจะได้มี friction นิดนึง มีแรงเสียดทานกดแล้วมันจะได้หนึบมือนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็น็อต โอเค ขนาดใหญ่ไหมเอาวัดขนาดกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันจะแนะนำคร่าวๆ เพราะจริงฟังก์ชันผมสอนไปหลายครั้งมากนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดซ้ำพูดซากกันอยู่ แต่ว่าก็ต้องสอนนะครับ เพราะบางคนอาจจะเพิ่งมาดู สามสิบ กระจกนี่ สามสิบหก มิลนะฮะ ตัวขอบนี่ผมวัดได้ ห้าสิบสอง นะฮะ ขอบซ้ายถึงขอบขวา ห้าสิบสอง มิลนะฮะ ประมาณ ซ้ายเนี่ยมันมีเอาแต่วัดตรงนี้แล้วกันนะฮะ วัดตรงนี้วัดได้ยี่ยี่สิบเก้ามิลประมาณนะฮะ มันก็เล็กลงมานิดๆหน่อยๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวตรงนี้เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ มิลนะฮะ เนี่ยฮะ โอเค หนาไหมก็พอควรฮะ G-Shock มันก็สมบุกสมบันอยู่แล้วเนาะ วัดได้ อ่า เนี่ยฮะ ดูเอาสเกลเอานะฮะ ประมาณสัก มันมีขอบบ้างขอบบนดูขนาดเอาแล้วกันครับ ประมาณเนี้ยครับ ผมจะเรียกเท่าไหร่ดีเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค อ่ะ หลักๆทำอะไรได้บ้างนะครับ G-Shock Transformer ตัวนี้นะ โอเค ผมสีมันสวยดีนะ เอากันตรงๆ อ่า มีระบบอะไรบ้าง อ่ะ ดูทีละปุ่มดีกว่านะ ปุ่มนี้เข้าโหมดนะฮะ ก็เช่น เห็นชัดไหมฮะในตรงนี้ไฟมันสว่างไหมโอเคนะฮะ ข้างล่างนี่จะเป็นตัวเลขนะฮะ บอก Wednesday คือวันพุธนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ย เจ็ดกับสอง คือวันที่สองเดือนเจ็ดนะฮะ เห็นไม่รู้กล้องเห็นไหมนะ ถ้าเรากดตรงนี้ครับปุ่มขวาจะสลับเป็นเวลานะครับ เจ็ดโมงยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Wednesday เหมือนเดิม ข้างล่างเป็นวินาทีนะครับ ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ กดดูปุ่มซ้ายนะฮะ จับเวลาได้นะครับ เนี่ยพอเราก็กดจับปุ๊บ ปุ่มขวาจับเวลามันก็วิ่ง จะหยุดก็กดปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็รีเซ็ตปุ่มนี้นะฮะ เนี่ย start stop แล้วก็รีเซ็ตนะครับ เห็นเมื่อกี้วิ่งวิ่งไหมฮะ อันนี้มันเป็นอัตราเร็วนะครับ พวกนี้ต้องมีการป้อนข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ เออ ถ้าอยากทราบนี่ ต้องอ่านในคู่มือนะครับ ค่อนข้างละเอียด หรือว่าผมเคยจำได้ผมเคยทำสอนไปแล้วฮะ ในตัว Transformer สีดำลองไปค้นดูนะครับ <laughs> ยาวเลยนะฮะ อันนั้นตั้งเวลาถอยหลังได้นะครับ พอถึงเวลาที่ต้องการมันก็จะร้องเตือนต่อมาเข้าโหมดนี้ต่อกดว่าโหมด อันนี้ World Time นะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มขวาเนี่ย เนี่ยปุ่มขวานี่นะฮะ ชื่อเมืองเปลี่ยนเวลาจะเปลี่ยนแต่เข็มไม่เกี่ยวนะฮะ เข็มจะอยู่ที่เดิมนะฮะ เป็นเข็มเวลาเมืองไทยนะ ส่วนปุ่มนี้ก็ถอยหลัง อันนี้ก็เพิ่มนะฮะ เปลี่ยนชื่อเมืองนะ ได้ทั้งสองปุ่มนะ เสร็จแล้วก็ตั้งปลุกนะครับ ตั้งปลุกเนี่ยเหมือนตั้งเวลา เดี๋ยวผมสอนตั้งเวลาให้ดีกว่านะ โอเคครับ ตัวนี้มีตั้งปลุกให้ร้องเตือนทุกชั่วโมงได้ด้วยนะครับ คือ สิบสองโมงติดๆ บ่ายโมงติดๆนะฮะ ตั้งตรงหน้าปลุกฮะ เลือก เลือกตรงเนี่ยฮะ เดี๋ยวกดให้ดูเลยไหนๆก็พูดแล้ว เนี่ยพอหน้า alarm ปุ๊บนะฮะ เรามาเลือกตรงคำว่า เนี่ยฮะ signal เนี่ยคำว่า signal เนี่ยนะฮะ S I G เนี่ย มัน off อยู่ใช่ไหมฮะ เรามาตั้งกดตรงนี้ให้มันเป็น on พอมัน on ปุ๊บมันร้องเตือนทุกชั่วโมง แต่ผมแนะนำอย่าไปตั้งมันเลยฮะ เดี๋ยวดึกๆมันร้องไม่ต้องหลับต้องนอนกันพอดีนะครับ แนะนำเลย ตั้งเวลาทำยังไงนะครับ กดปุ่มนี้แช่ไว้ฮะ ซ้ายบนแช่ไว้กดแรงๆนะ ไม่ต้องกลัวพังเนาะ กดแช่ไว้ อันนั้นดังติ๊กแล้วมันกระพริบแล้วใช่ไหมฮะอันดับแรกเราอยู่กรุงเทพเราต้องเซตเป็นกรุงเทพก่อนนี้มันโตเกียวเรากดตรงนี้ถอยหลังมาฮะ อ่า บี เค เค ปุ๊บนะฮะโอเค ต่อมาเรามากดปุ่มโหมดนะ ดี เอส ที ตรงนี้ตั้งเป็น off นะฮะเป็นเกี่ยวกับการผลัดเปลี่ยนฤดูกาลในต่างประเทศเราไม่เกี่ยวฮะไม่ต้องไปสนใจตั้งเป็น off ไว้ก่อนถูกแล้ว สิบสอง มีให้เลือกสิบสองกับยี่สิบสี่นะครับสิบสองก็คือแสดงเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม ยี่สิบสี่ก็คือแสดงเป็น สิบสาม สิบสี่นาฬิกาส่วนตัวผมชอบยี่สิบสี่มันดูง่ายผมตั้งยี่สิบสี่นะ ตัวนี้วินาทีตรงแล้วชั่วโมงคือ สิบเจ็ดนาฬิกาตอนนี้ก็ตรงนะสิบเจ็ดนาฬิกาจริงตอนนี้นะฮะถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มค่านี้กดปุ่มนี้ถ้าจะลดก็ลดค่านี้นะฮะเห็นไหมดูเวลาดูตัวเลขไว้นะฮะเข็มยังไม่วิ่งนะ ตรงนี้ก็นาทีจะเพิ่มก็ปุ่มนี้ลดปุ่มนี้เหมือนกันนะ ปีถูกต้อง เดือนถูกต้องวันถูกต้องเปลี่ยนเนี่ยค่าบนค่าล่างนะครับ แอล ที มีให้เลือกหนึ่งกับสาม หนึ่งก็คือสว่าง หนึ่งถึงสอง วิไฟนะถ้าสามก็คือ สามถึงห้า วิเอาหนึ่งก็พอเนาะ ทุกอย่างเสร็จหมดกดปุ่มนี้ฮะเข็มจะวิ่งอ่าจื้อเอาแป๊บหนึ่งครับ จึ๊ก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 เนี่ยวิ่งอยู่ถ้าเป็น G-Shock เนี่ยมันจะวิ่งถอยหลังตื้อเดินหน้าตื้ออะไรมันแต่ถ้าเป็น Baby G เนี่ยมันวิ่งทางเดียว อ่าโอเค เรียบร้อยนะฮะอ่าไฟสว่างไหม อ่าเรามาดูไฟกัน ถ้ายังไม่กดไฟเนี่ยถ้าสลัวสลัวเนี่ยก็พอมองเห็นเนาะนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวลองดูไฟว่ากลางคืนมันสว่างขนาดไหนนะ เนี่ยครับ ถามผมเนี่ยก็ว่ากันตรงๆนะไม่อ้อมค้อมเลย เห็นเนี่ยเข็มนะแต่ว่าตัวเลขไม่เห็นนะต้องบอกก่อนครับ อ่าแล้วก็อ่าถ้าไม่กดเข็มเนี่ยไม่กดไฟเนี่ยจะมีพายน้ำนะฮะแต่พายน้ำมันอยู่ที่จุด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 นะฮะที่เข็มมันไม่มีพายน้ำแต่กล้องมันดีเทคไม่เจอเองนะฮะเอาเป็นว่าถ้าจะดูกลางคืนกดปุ่มไฟนะฮะเข็มเห็นแน่นอนครับ ผมกล้ารับประกันว่าเข็มเห็นแต่ดิจิตอลผมว่ากล้ารับประกันว่าผมมองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> อันนี้ว่าตรงๆนะฮะจะได้ไม่ต้องว่ากันว่าหาผมไม่บอกซะก่อนนะชัดเจนครับว่าเข็มเห็น เข็มเห็นก็รู้เวลาแล้วล่ะครับผมว่านะฮะ กลางคืนดึกๆขนาดนั้นเราก็ดูเข็มไว้ก่อนตามโรงหนังเวลาอยู่โรงหนังเนาะ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะฮะอ๋อมีระบบพลิกมือแล้วไฟติดนะฮะกดปุ่มขวาแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากดแรงๆครับไม่ต้องกลัวพัง ตรง A light เห็นไหมฮะมันจะขาวขึ้นมานะฮะ เราก็พลิกได้เฉพาะแนวนี้นะ ถ้าพลิกแนวอื่นมันจะไม่ติดอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามันติดไหม อ่าผมกดแล้วพลิกปุ๊บอ่ะมันติดเองนี่ผมไม่ได้เล่นกลนะผมไม่ได้ไปกดปุ่มมันเล่นนะ เห็นไหมฮะมันสว่างเอง <coughs> ต้องพลิกแนวนี้นะ แนวอื่นไม่ได้เพราะมันมีเหมือนคล้ายๆน่าจะเป็นลูกกลิ้งหรืออะไรสักอย่างช่างที่ร้านเคยบอกผมไว้มันเป็นมันจะมาสัมผัสกันนะฮะ <coughs> นะฮะ โอเค ไม่ใช้ต้องปิดเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ใช้ต้องปิด <coughs> ขอโทษทีฮะขอเริ่มแห้งนะฮะ กดกดแช่ไว้ปุ่มขวาบนแช่ไว้แรงๆฮะจนกว่าสีขาวจะกลายเป็นสีดำนะฮะ ให้มันหายไปเรียบร้อยหายแล้วก็ปกติแล้วไม่ควรเปิดทิ้งไว้โดยเด็ดขาดถ่านหมดไวมากนะครับมันก็คือพอเปิดทิ้งไว้แล้วก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่นั่นนะฮะเสร็จแล้วก็มันก็ติดติดดับดับอยู่นะฮะถ่านก็หมดไวปิดไว้ดีกว่าครับถ้าไม่ได้ใช้นะฮะแนะนำตรงๆนะฮะ กล่องมันมายังไงบ้างรุ่นนี้กล่องเป็นอันนี้นะฮะณวันนี้เนี่ยกล่องเป็นสีดำรุ่นนี้นะฮะเป็นกระป๋องเหล็กนะฮะถ้าวันหน้าจะเป็นสีอะไรก็ต้องว่ากันอนาคตบริษัทเปลี่ยนแพ็กเกจหรือเปล่าแต่ตอนนี้ณวันนี้ที่รีวิวเป็นกล่องดำอยู่นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับกล่อง cover ข้างนอกก็เป็น อันนี้นะฮะเนี่ยครับจะมีเบอร์รุ่นมันอยู่อันนี้ของประกัน ซี เอ็ม จี สักครู่นะฮะ โอเคนะฮะ กล่องใหญ่เนาะ แล้วก็ซื้อกันที่ของเรา siamnaliga ของเราเป็นของประกันศูนย์นะครับก็จะมี ใบรับประกันเนี่ยฮะ ไปดูนิดนึงโอเคครับ อ่าครับ อ่าฮะ โอเค ไงก็แวะมาชมตัวจริงได้ครับที่ร้านเรานะครับ siamnaliga นะครับตอนนี้เปิดอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมอ่าลองดูก่อน นะฮะ คุณสามารถนำใบประกันมายื่นส่งซ่อมได้ทุกเซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์นะครับซื้อของประกันศูนย์ดีกว่าครับปลอดภัยกว่านะฮะจะมีใบประกันกับสแตมป์ ซี เอ็ม จี เนาะ โอเคครับหลักๆผมว่าประมาณนี้ฮะผมไม่อยากให้มันยาวมากเพราะตอนนี้ผมว่ามันก็ยาวแล้วนะ คอยติดตามผลงานผมอีกนะครับเดี๋ยวมีตัวใหม่ๆก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะบางคนไลน์มาบอกว่าเป็นแฟนคลับผมเลยบางทีโทรมาหาผมเนี่ยฮะ เออผมขอสารภาพนิดนึงนะฮะสารภาพตรงบางทีผมคุยนานไม่ได้จริงๆคือตอนนี้ผม handle หลายงานมากเลยฮะทั้งบน ไลน์ Facebook Instagram คนเดียวมันทำไม่ทันแล้วฮะบางทีต้องช็อตหน่อยหนึ่งก็เลยคุยสั้นๆเท่านั้นเองนะครับต้องขออภัยคือไม่ได้ไม่อยากคุยนะฮะแต่ว่าคือแค่งานหน้าร้านกับงานหลังร้านผมแล้วก็งานตอบปัญหานี้ผมก็ อ่วมแล้วฮะ แต่ไงก็จะพยายามตอบทุกคนนะครับอาจจะตอบสั้นตอบยาวแต่แต่ตอบทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดี